นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏอยู่โดยพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงเก้า สัทธาทนังศีลทนัง หิริโอตาปิยังทนัง สุตตทนันจาจาโคจา ปัญญาเวสัตตมังทนัง ยัสสะเอตาธนาอัตถิ อิทิยาปุริสัสวา อดาลิโทติตังอาหุอโมขังตาสจีวิตัง ตัสมาสัทธันจะสีลัญจะ ปัสสาดังธัมมดัสนัง อนุยุนเชทเมทาวี สรังพุทธานาสาสนัง อริยทรัพย์เหล่านี้ ได้แก่ ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือหิริความละอายชั่วทรัพย์คือโอตตัปปะ ความกลัวบาป ทรัพย์คือสุตะการฟังธรรมทรงจำธรรมพิจารณาธรรมทรัพย์คือจาคะ ความเสียสละความตระหนี่ ทรัพย์ คือปัญญาเป็นที่เจ็ด อริยทรัพย์เหล่านี้ย่อมมีแก่ผู้ใดจะเป็นหญิงก็ตาม เป็นชายก็ตามบัณฑิตทั้งหลายเรียกบุคคลนั้นว่า เป็นคนไม่ยากจนไม่ขัดสนชีวิตของเขา ไม่ปราศจากประโยชน์เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญา ควรก่อสร้างศรัทธา ศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองเนือง ทีคาชาคารโตรติ ดีคังสันตัสโยชนัง ทีโคภาลานาสังสารโร สัทธมังอวิชานตัง ราตรีของผู้ตื่นอยู่ย่อมนาน หนึ่งโยชน์ของคนที่เหนื่อยล้าแล้ว ย่อมไกล สงสารของพวกชนพาลผู้ไม่รู้สัจธรรมย่อมยาวไกล ดังนี้ ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้แก่ท่านสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องด้วย อานิสงส์ในการก่อสร้างพระเจดีย์ และอานิสงส์ในการบูชาพระเจดีย์ เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้เกิดปัญญา เห็นแจ้ง ใน การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า มีประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกแม้พระองค์ปรินิพพาน นานมาแล้ว แต่ว่าบุคคลใดยังมาระลึกถึงพระคุณของพระองค์ เช่นอรหันตคุณเป็นต้นแล้วทำการบูชาไปที่เจดีย์ มีธาตุเจดีย์บริโภคเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์เป็นต้นก็จะมีอานิสงส์มากมาย จะได้นำเรื่องปภังกระเถราปทานในคัมภีร์ ขุททกานิกายอัปปทานซึ่งเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงเหตุเริ่มต้น ในการกระทำบุญ อันยิ่งใหญ่ ไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆของพระ เถระพระเถรีทั้งหลาย และก็ได้อานิสงส์ในการ ทำบุญนั้นๆมีการบูชาเป็นต้น ได้สำเร็จประโยชน์ คือการตรัสรู้อริยสัจสี่ มีคุณมีอภิญญาหกเป็นต้น จะได้นำปภังกระเถราปทานที่หก ว่าด้วยบุรพจริยาคือ บุญบารมีเก่า เริ่มต้น ครั้งแรกของพระปังปภังกระเถระ มีเนื้อความโดยละเอียดว่าพระเจดีย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลกผู้คงที่ มีอยู่ในป่าชัด อันเกลื่อนกล่นด้วยเนื้อร้าย มีสัตว์ร้ายอยู่แล้วก็พระเจดีย์นี้ก็ ไปอยู่ในป่า ที่รกลุงลังไปด้วยต้นไม้ใครๆไม่อาจจะไปเพื่อกราบไหว้พระเจดีย์ได้ พระเจดีย์ถูกหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์ปกคลุมหักพัง ในครั้งนั้น เราก็คือพระปภังกระเถระ เกิดเป็นคนทำการงานในป่า พร้อมกับบิดาและปู่ได้เห็นพระสถูปหักพัง หญ้าและเถาวัลย์ปกคลุมที่ในป่าใหญ่ ครั้นได้เห็นพระสถูปแห่งพระพุทธเจ้าแล้วตั้งจิตเคารพไว้ว่า พระสถูปนี้ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดหักพังอยู่ในป่า อันนี้เขา ต้องมีความรู้อยู่ ในเรื่องของพระเจดีย์ หรือคุณของพระพุทธเจ้า ที่มีอยู่ตามความเป็นจริง เพราะนั้นพอไปเห็นก็จะเกิดความเคารพ พระสถูปไม่มีอะไรบังแดดฝน ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่รู้คุณและมิใช่คุณ คนที่รู้ก็รู้ว่าเนี่ยไม่เหมาะสม นะและคนที่ไม่รู้คุณก็ ก็จะ ไม่รู้สึกเคารพเลื่อมใส หากยังไม่แผ้วถางพระสถูปแห่งพระพุทธเจ้าก่อนไม่ควรทำงานอื่น เขาไปเพื่อจะทำงานแต่ว่า พอเห็นพระสถูป สลักหักพังรกลุงลัง จิตเคารพเลื่อมใสเกิดเลย ว่า พระเจดีย์นี้ก็เหมือนสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้านั่นเองเหมือนองค์พระพุทธเจ้านั่นแหละ ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ อันเราแผ้วถางหญ้าต้นไม้และเถาวัลย์ที่พระเจดีย์ ไหว้ครบแปดครั้งแล้ว ก็กลับไปยังที่อยู่ของตน ด้วยกรรมที่เราทำดีแล้วนั้น และด้วยการตั้งเจตนามั่น ทำบุญแล้วก็มีต้องมีการ ตั้งความปรารถนาความประสงค์ไปในบุญนั้นด้วย เราละกายมนุษย์แล้วได้ไปสู่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บุญที่เราสร้างไว้ดีแล้ว เกิดเป็นวิมานทองสวยงามสร้างซ่อมพระเจดีย์นะ ก็ได้วิมานทองสวยงาม เลื่อมประภัสสร มีสี สลับเลื่อมกันไป สูงหกโยชน์กว้างสามสิบโยชน์ในชั้นดาวดึงส์นั้น เราได้เสวยเทวสมบัติสามร้อยครั้งและได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิยี่สิบห้าครั้ง ครั้งเมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ย่อมได้โภคสมบัติมาก เราไม่มีความพร่องในโภคสมบัติเลยนี่เป็นผลแห่งการแผ้วถาง แผ้วถางต้นไม้เถาวัลย์ เมื่อเราไปในป่าใหญ่ ด้วยคานหาม หรือขี่คอช้าง ไปสู่ทิศใดๆในทิศนั้นๆ ป่าย่อมสำเร็จเป็นที่พักได้ ทำยังไงก็จะได้อย่างนั้นนะ เข้าไปในป่าป่าก็กลายเป็นที่พักไปเลย ไม่ต้องไปทำอะไรอีกบุญเขาจัดการได้ เราไม่เห็นตอหรือแม้หนามด้วยจักษุเลย ไม่เคยเห็นไอ้สิ่ง ที่ไม่ควรเห็นนะเช่นตอเช่นหนามเนี่ย เราประกอบด้วยบุญกรรมบุญกรรมจึงขจัดตอหนามออกไปเอง ไปแผ้วถางตอหนาม สิ่งรกรุงรังที่พระสถูป ก็จะได้ผลอันนั้น คือไม่เห็น สิ่งที่ไม่ควรเห็นเช่นหนามตอไม้ โรคเรื้อนฝีกลาก โรคลมบ้าหมูคุดทราชหิดเปื่อยและหิดด้านไม่มีแก่เรา นี่เป็นผลแห่งการแผ้วถาง เพราะเราแผ้วถางพระสถูปของพระพุทธเจ้าความอัศจรรย์อย่างอื่นยังมีอีก เราไม่รู้สึกว่าต่อมฝี มีหยาดน้ำเหลืองเกิดในกายของเราเลย ไม่เคยมีฝีเกิดนะ เพราะเพราะเราแผ้วถางที่พระสถูปพระพุทธเจ้า ความอัศจรรย์อย่างอื่นยังมีอีก เราได้ท่องเที่ยวอยู่ในภพสองภพคือภพเทวดาหรือภพมนุษย์ ไม่เคยไปภพอบายภูมิไม่มีนะ เพราะเราแผ้วถางพระสถูปพระพุทธเจ้าความอัศจรรย์อย่างอื่นยังมีอีก เราเป็นผู้มีผิวพรรณดั่งทองคำเป็นผู้มีรัศมีในที่ทั้งปวง เพราะเราแผ้วถางพระสถูปพระพุทธเจ้าความอัศจรรย์อย่างอื่นยังมีอีก สิ่งที่ไม่ชอบใจ ไม่มี สิ่งที่ชอบใจมารออยู่ อะไรที่ชอบ ที่ยินดี อารมณ์เหล่านั้นจะมาปรากฏเลย นะ เพราะว่าบุญเขาติดตามอยู่กับผู้ทำนั่นแหละ เพราะเราแผ้วถางพระสถูปพระพุทธเจ้าความอัศจรรย์อย่างอื่นยังมีอีก เรานั่งบนอาสนะเดียวได้บรรลุอรหันต์นี่คือความอัศจรรย์แท้จริงนะ นั่งปฏิบัติกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ที่อาสนะเดียว ก็ได้บรรลุเป็น พระพุทธเป็นพระอรหันต์เลย ในกัปที่หนึ่งแสนแต่กัปนี้เราได้ทำกรรมใดไว้ในครั้งนั้น ด้วยกรรมนั้นก็คือด้วยกรรมแผ้วถางทำความสะอาด พระสถูปนี่แหละเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการแผ้วถาง คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่เมื่อได้ เป็นพระอรหันต์แล้วก็มี คุณวิเศษเป็นผลพลอยได้มาปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเป็นพระอรหันต์ชั้นสูงสุด เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระพังปะพังกระเถระ ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แหลพระพังกระเถระปทานจบ นี่เป็นเรื่องที่น่าเลื่อมใสอย่างยิ่งนะ เพราะว่าศรัทธานั่นแหละ เป็นเหตุให้เขา ได้กระทำความเคารพในพระสถูปซึ่งแม้จะผักพังเก่าแก่รกรุงรัง ก็ยังมีจิตศรัทธาและก็ได้กระทำสิ่งที่ควรทำ คือการทำให้พระสถูปนั้นสวยงาม สะอาดน่าเลื่อมใส ตัวเองก็ได้รับผลที่ปรารถนา ทุกอย่าง ตามที่ได้กระทำบุญ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระคุณอันประมาณไม่ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราท่านทั้งหลาย ควรจะได้นำ เหตุและผลนี้ไประลึกถึง แล้วก็ได้ มีส่วนในการ สร้าง ซ่อมปฏิบัติบูชาหรือ ปฏิบัติ ต่างๆในพระเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยจิตที่เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้ามีการรับใช้ พระเจดีย์ด้วยการทำความสะอาด ปัดกวาด หรือสิ่งต่างๆที่สมควรแก่เรา การที่เราได้ใช้กายวาจาใจ ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าอย่างนี้มีผลถึงที่สุดคือได้อรหัตผล ต่อไปเป็น ขุททกนิกายอปทาน ในเรื่องของอุปวาณเถราปทาน ว่าด้วยบุรพจริยา บุญก่อนของพระอุปวาณเถระ มีเนื้อเรื่องโดยละเอียดว่า พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงรู้จบธรรมทั้งปวง ทรงรุ่งเรืองดังกองไฟ เสด็จปรินิพพานแล้ว มหาชนมาประชุมกันบูชาพระตถาคต กระทำจิตกาธาน ที่สำหรับจะทำชาปนกิจอย่างสวยงามแล้วยกพระสรีระขึ้นวางไว้ ครั้นทำพระสรีระกิจเสร็จแล้วมนุษย์พร้อมทั้งเทวดาทั้งสิ้นเหล่านั้น รวบรวมพระธาตุแล้วสร้างพระพุทธสถูปไว้ในที่นั้น ชั้นที่หนึ่งนี่เป็นการสร้างพระสถูปที่ มีรายละเอียดมากที่สุด ชั้นที่หนึ่งแห่งพระสถูปนั้นทำด้วยทองคำชั้นที่สองทำด้วยแก้วมณี ชั้นที่สามทำด้วยเงิน ชั้นที่สี่ทำด้วยแก้วผลึกเป็นสิ่งมีค่าอย่างยิ่งแม้สมัยนี้ก็เป็นสิ่งมีค่านะ ชั้นที่ห้าในพระสถูปนั้นทำด้วยแก้วทับทิม ชั้นที่หกทำด้วยแก้วลายเพชรตาแมว ชั้นบนทำด้วยรัตนะทุกอย่าง ทางเดินทำด้วยแก้วมณีแท่นบูชาทำด้วยรัตนะ พระสถูปทำด้วยทองล้วนๆสูงหนึ่งโยชน์สิบหกกิโลเมตร เวลานั้นเทวดาทั้งหลายมาร่วมประชุมปรึกษากันณที่นั้นว่า แม้พวกเราก็จะสร้างพระสถูปถวายแด่พระโลกนาถผู้คงที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียว เทวดาก็มากันสร้างด้วย พระธาตุจะได้ไม่กระจัดกระจายพระสรีระธาตุจะรวมเป็นอันเดียวกันเราทั้งหลาย จะสร้างพระสถูปครอบไว้ที่พระพุทธสถูปนี้ มนุษย์สร้างแล้วเทวดาก็จะมาสร้างครอบอีก เทวดาทั้งหลายจึงขยายพระสถูปให้สูงขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์เป็นสองโยชน์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ พระสถูปนั้นจึงสูงสองโยชน์สว่างไสวขจัดความมืดได้ คือในเวลากลางคืนก็ไม่ต้องจุดไฟ นาคทั้งหลาย มาร่วมประชุมปรึกษากันณที่นั้น ในเวลานั้นว่ามนุษย์และเทวดา ได้สร้างพระพุทธสถูปแล้ว เราทั้งหลายอย่าได้ประมาทเลย ประมาทนี่ก็คือว่า ปล่อยใจไปในเรื่อง โลภะ ในอารมณ์ที่เป็นที่รักใคร่ไม่คิดถึงบุญ ที่ควรจะทำในพระรัตนตรัยเนี่ย อันนี้ชื่อว่าประมาทแต่ว่าเขาเตือนกันว่า อย่าได้ประมาทเลยเหมือนมนุษย์กับเทวดาที่ไม่ประมาท แม้เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ว่ามีฤทธิ์นะก็ยังสามารถคิดได้ พวกเราก็จะสร้างพระสถูปถวายแด่พระโลกนาถผู้คงที่ด้วย เป็นสามแล้วนะ นาคเหล่านั้นจึงร่วมกัน รวบรวมแก้วอินทนิลแก้วมหานิลและแก้วมณีโชติ ปะหุ้มพระพุทธสถูปไว้ องค์พระพุทธเจดีย์ตลอดทั้งองค์ทำด้วยแก้วมณีล้วนสูงสามโยชน์ ส่องแสงสว่างไสวในเวลานั้น พวกครุฑ ก็มาร่วมประชุมปรึกษากันในเวลานั้นว่ามนุษย์เทวดาและนาคได้สร้างพระพุทธสถูปแล้ว เราทั้งหลายก็อย่าได้ประมาทเลยเหมือนนาคมนุษย์กับเทวดาที่ไม่ประมาท พวกเราก็จะสร้างพระสถูปถวายแด่พระโลกนาถผู้คงที่ด้วย ฝูงครุฑจึงได้สร้างสถูปอันทำด้วยแก้วมณีล้วน เสริมต่อสูงขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ พระพุทธสถูปสูงขึ้นไปเป็นสี่โยชน์ รุ่งเรืองอยู่ อย่างทิศทั้งปวงให้สว่างไสวดังพระอาทิตย์อุทัย และพวกกุมภัณฑ์นะ ก็มาร่วมประชุมปรึกษากันในเวลานั้นว่า พวกมนุษย์เทวดานาคและครุฑแต่ละพวกได้สร้างสถูปอันอุดมคือสูงสุด อุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐแล้วพวกเราอย่าได้ประมาทเลย เหมือนมนุษย์กับเทวดาเป็นต้นที่ไม่ประมาท กุมภัณฑ์นี่ก็เป็นยักษ์จำพวกหนึ่ง แม้พวกเราก็จะสร้างพระสถูปถวายแด่พระโลกนาถผู้คงที่ด้วย พวกเราจะเสริมแต่งพระพุทธเจดีย์ ด้วยรัตนะต่อขึ้นไป พวกกุมภัณฑ์ได้สร้างพระพุทธเจดีย์ต่อสูงขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ เวลานั้นพระสถูปสูงเป็นห้าโยชน์ สว่างไสวอยู่ พวกยักษ์ มาร่วมประชุมปรึกษากันณที่นั้นในเวลานั้น ว่าพวกมนุษย์เทวดานาคครุฑกุมภัณฑ์ได้พากันสร้างสถูปแล้ว พวกเขาเหล่านั้นต่างได้ทำพระสถูปอันอุดม อุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดพวกเราอย่าได้ประมาทเลย เหมือนกับมนุษย์ เทวดาเป็นต้นที่ไม่ประมาทพวกเราก็จะเสริมสร้างพระสถูป ถวายแด่พระโลกนาถผู้คงที่ด้วย พวกเราจะเสริมพระพุทธเจดีย์ด้วยแก้วผลึกต่อขึ้นไป พวกยักษ์จึงเสริมต่อพระพุทธเจดีย์ ต่อสูงขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ในเวลานั้นพระสถูปจึงสูงเป็นหกโยชน์ สว่างไสวอยู่ พวกคนธรรพ์มาร่วมประชุมศึกษากันในเวลานั้นเหมือนอย่าง ที่มนุษย์เทวดานาคครุฑกุมภัณฑ์และยักษ์ได้ปรึกษากัน พวกนั้นทั้งหมดก็ได้สร้างพระพุทธสถูปแล้ว ในกิจนี้พวกเรายังไม่ได้สร้างเลยพวกเราก็จะสร้างพระสถูปของพระโลกนาถผู้คงที่ด้วย พวกคนธรรพ์จึงสร้างแท่นบูชาเจ็ดแท่นได้สร้างตลอดแนวทางเดิน เวลานั้น พวกคนธรรพ์ได้เสริมต่อพระสถูปด้วยทองคำล้วน ในเวลานั้นพระสถูปจึงสูงเป็นเจ็ดโยชน์สว่างไสวอยู่ไม่รู้ว่าเป็นกลางคืนหรือกลางวัน แสงสว่าง เหมือนกับเป็นกลางวันนั่นแหละเพราะมีแสงสว่างตลอดเวลา ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พร้อมทั้งดาวครอบงำรัศมีพระสถูปนั้นไม่ได้ ในรัศมีร้อยโยชน์ จากพระสถูปประทีปไม่มีแสงสว่างเลย เวลานั้นมนุษย์เหล่าใดจะบูชาพระสถูปพวกเขาไม่ต้องขึ้นไปยังพระสถูป เพียงแต่พวกเขาโยนของที่จะบูชาขึ้นไปในอากาศยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่า อภิสัมมตะที่พวกเทวดามอบหมายจะยกธง หรือพวงดอกไม้ให้สูงขึ้นไป มนุษย์เหล่านั้นมองไม่เห็นยักษ์เห็นแต่พวงดอกไม้ลอยขึ้นไป ครั้นเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็กลับไปทุกคนล้วนไปเกิดในสุคติ ได้บูชา พระเจดีย์เพียงครั้งหนึ่ง ก็คุ้มค่านะในชีวิตที่เกิดมา มนุษย์ที่ยังไม่เลื่อมใสในคำสอนและที่เลื่อมใสในพระศาสนาต้องการจะเห็นปาฏิหาริย์ จึงบูชาพระสถูป เวลานั้นเราเป็นคนยากไร้อยู่ในกรุงหังสาวดีเรา ได้เห็นหมู่ชนเบิกบานใจ จึงคิดอย่างนี้ในเวลานั้นว่า เรือนพระธาตุเช่นนี้เป็นของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นช่างโอฬารแท้ ก็หมู่ชนเหล่านี้มีใจยินดีไม่รู้จักอิ่ม ในสักการะที่ทำอยู่ เราเองก็จักทำสักการะแด่พระโลกนาถผู้คงที่บ้าง เราจักเป็นธรรมชาชาติของพระองค์ในอนาคตนะผู้รับมรดกธรรม ก็คือ พระธรรมคำสอน แปดหมื่นสี่พัน รวมทั้งมรรคผลนิพพานนั่นแหละเป็นมรดกของพระพุทธเจ้าในอนาคต เวลาเราทำบุญต้อง มีจุดประสงค์อันนี้ไว้เป็นอันดับหนึ่งนะ เราจึงเอาเชือกผูกผ้าห่มของเราอันซักขาวสะอาดแล้วคล้องไว้ที่ปลายไม้ไผ่ ยกเป็นธงขึ้นไว้ในอากาศ ยักษ์อภิสัมมตะจับธงของเรานำขึ้นไป ในท้องฟ้า เราเห็นธงอันลมสะบัด ได้เกิดความยินดีอย่างยิ่งเรายังจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นแล้วเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง กราบไหว้ท่านได้ถามถึงผลในการถวายธง เอาผ้าทำเป็นธง ท่านยังความเพลิดเพลินและปีติให้เกิดแก่เราโสมนัสปีตินะ กล่าวแก่เราว่าท่านจักได้เสวยวิบากของธงนั้นในกาลทุกเมื่อ เสนาคือกองทัพมีองค์สี่คือพลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้าจักแวดล้อมท่านอยู่เป็นนิจนี่เป็นผลแห่งการถวายธง ดนตรีหกหมื่นชิ้นและกลองเพลีอันประดับประดาสวยงามจักประโคมแวดล้อมท่านเป็นนิจนี่เป็นผลแห่งการถวายธง หญิงสาว แปดหมื่น หกพัน ซึ่งประดับประดาอย่างสวยงามมีผ้าและอาภรณ์วิจิตรสวมใส่ตุ้มหูแก้วมณีมีหน้าแฉลมยิ้มแย้มแช่มช้อยเอวบาง จากแวดล้อมบำเรอท่านเป็นนิจนี่เป็นผลแห่งการถวายธง ท่านจากรื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอด สามหมื่น กัป จากได้เป็นจอมเทวดาเสวยเทวราชสมบัติอยู่แปดสิบครั้ง จากได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพันครั้งจากได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วน ในกัปที่หนึ่งแสนพระศาสดาทรงพระนามว่าโคดมด้วยโดยพระโคตร ซึ่งทรงสมภพในวงพระเจ้าโอกากราช จากเสด็จอุบัติขึ้นในโลกท่านอันกุศลมูลตักเตือนกุศลมูล มีความดีก็คือคอยตักเตือนให้เราทำกุศลที่เคยทำมาแล้วนั่นแหละ เคลื่อนจากเทวโลกคือตายจากเทวโลกแล้วประกอบด้วยบุญกรรมจักเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์ ท่านจักละทรัพย์แปดสิบโกฏทาสและกรรมกรเป็นอันมากออกบวชในพระศาสนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าโคดม ท่านจักทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมศากยบุตรผู้ประเสริฐโปรดปรานแล้ว เป็นสาวกมีชื่อว่าอุปวานะของพระศาสดา กรรมที่เราทำแล้วในกัปที่แสนให้ผลแก่เราในที่นี้แล้ว เราเผากิเลสของเราแล้วเหมือนความเร็วของลูกศรที่พ้นจากแหล่งไปดีแล้วฉะนั้น เมื่อเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ธงทั้งหลาย จักยกขึ้นโดยรอบสามโยชน์ทุกเมื่อ ไม่ต้องมีใครทำนะ จะมีธงมา ยกขึ้น สามโยชน์โดยรอบในกัปที่แสนแต่ภัทรกัปนี้เราได้ทำกรรมใดไว้ในเวลานั้นด้วยผลแห่งกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลยนี่เป็นผลแห่งการถวายธง เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดั่งช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ ไม่มีอาสวะอยู่ การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเรา ได้มาบูชา ด้วยธงนะเป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษ เหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและปัญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอน ของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่า ท่านพระอุปวานะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แหละ อันนี้เป็นคาถา ของพระเถระแต่มีคำอธิบายในอรรถกถาต่อไปนะ เรื่องราวของท่านพระอุปมาณะนั้นก็มีคำเริ่มต้นว่าในกัปที่แสนเป็นต้นนั่นนะ ได้ทราบว่าพระเถระรูปนี้ได้เป็นผู้มีอธิการคือบุญอันยิ่งใหญ่อันทำไปแล้วในพระเจ้าพระองค์ก่อนๆ